สวัสดีครับผมเก่งนะครับวันนี้ก็จะมาให้พี่เตนะครับช่วยเปลี่ยนผมนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ
โอเคนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการตัด undercut กับตัดขอบน้องออก คือผมน้องเนี่ยถ้าไม่ตัดตรงนี้มันจะบางถ้าไม่ดัดตรงนี้มันจะบาง เราจึงต้องดัดข้างบนเพื่อเพิ่ม volume ให้ผมมันม้วนเข้านะครับสำหรับคนที่ผมตรงก็อันนี้จะตอบโจทย์ เป็นไงบ้างฮะ
ก็
โอเคเนาะ
ดีครับหล่อขึ้นเยอะหล่อขึ้น
ใช้ชีวิตง่าย
มากครับผม
โอเคครับ